สวัสดีครับ เมื่อเช้าได้ไลฟ์สด ทาง Facebook ไปรอบหนึ่ง แต่บังเอิญมีสายเข้า ก็เลยต้องหยุดกระทันหันลบครับ แล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ จะได้ ตัดต่อได้แล้วก็ ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเช้าผมคุยในเรื่องของการวางแผนเกษียณ นะครับ มนุษย์ทุกคน มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องวางแผนเพื่อเกษียณอายุ นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า คนเราอะ วัฏจักรชีวิตของคนเราเป็นอย่างไร แล้วก็ทำไมจึงต้องวางแผนเกษียณนะครับ มนุษย์นะครับทุกยุคทุกสมัย นะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องการปัจจัยสี่ มีความจำเป็นที่ต้องใช้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ นะครับ ยิ่งในปัจจุบัน มากๆ ขาดไม่ได้เลย ปัจจัยสี่ไม่มีดำรงชีวิตอยู่ต่อไม่ได้นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องมี มาดูวัฏจักรชีวิตของคนเรานะครับ ตั้งแต่แรกเกิดถึง จากโลกนี้ไปมีเวลาอยู่เท่าไหร่ครับ คนไทยส่วนใหญ่นะ จะดำรงชีวิตบนโลกใบนี้ได้อยู่ที่อายุถึง 85 ปี เนื่องจากปัจจุบันนี้ เทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ วิวัฒนาการพัฒนาก้าวไกล นะครับ คนไทยจึงมีอายุ ยืนยาวมากขึ้นถึง 85 ปี โดยเฉลี่ยนะครับ คนไทยตั้งแต่แรกเกิดนะฮะถึงอายุ 25 ปีเนี่ย เป็นช่วงที่พรากเรียนหาความรู้ เป็นช่วงที่สร้างฐานชีวิต นั่นก็คือเป็นการเรียนรู้ เป็นการเรียนหนังสือ เป็นการ พัฒนาหาความรู้ใส่ตัว เพื่อที่จะไปต่อสู้ ชีวิตใน ภายภาคหน้า ในช่วงต่อไปก็คือ ช่วงแต่อายุ 25 ปี ไปถึงอายุ 60 ปี นี่คือช่วงที่คนทำงาน นะครับ ช่วงแรกนะครับ 1 ถึง 25 วัยพรากเรียนวัยเรียนหนังสือ เพื่อสร้างฐานให้กับชีวิต ช่วงที่ 2 จาก 25 เป็นต้นไปถึง 60 ปี นะครับ เป็นช่วงที่ทำมาหากิน เป็นช่วงที่สร้างตัว นะครับ และช่วงสุดท้ายคือวัยพักผ่อนวัยเกษียณก็คือตั้งแต่ 60 ไปถึง 85 เราสังเกตดูนะครับว่าช่วงที่ 1 วัยพรากเรียนหรือวัย เรียนนั้นใช้เวลา 25 ปี นะครับ แล้วก็วัยเกษียณก็ 25 ปีเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นประมาณนะครับ ไม่ได้บอกทุกคนเสมอไป เป็นประมาณการประมาณนี้ คนเสียเวลาในการเรียนรู้คนเสียเวลาในการพัฒนาตัวเองอยู่25ปี นะครับในช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรแต่ใช้เงินครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัย4อาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคที่อยู่อาศัย นะครับ รวมไปถึง ค่าเล่าเรียนอุปกรณ์การเรียนการเรียนพิเศษ บันเทิงท่องเที่ยวทำบุญแล้วแต่นะภาษีสังคมเหมือนกันครับอาจจะน้อยกว่าวัยทำงานนิดนึง หลังจากอายุ25ปีเป็นต้นไปก็เป็นวัยต่อสู้ชีวิตครับในช่วงนี้นะครับจาก25ถึง60ปีนี้คนจะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ สักพักหนึ่งก็ไปลากลูกสาวชาวบ้านเข้ามาก็ต้องรับผิดชอบสักพักหนึ่งก็ต้องมีตัวเล็กเกิดขึ้นมาคนหนึ่ง2คน3คนยังต้องรับผิดชอบ พ่อแม่ด้วยหรือเปล่า แล้วแต่บางคนนะครับ ดังนั้นเนี่ยในวัยทำงานเนี่ยเป็นวัยที่หนักสาหัสออกมากๆถ้าเรียนมาดีความรู้ดีมีความสามารถเยอะรายได้เยอะอันนี้ก็เลี้ยงดูครอบครัวได้สบายเลี้ยงดูตัวเองได้สบายแต่ถ้าหากว่าฐานมาไม่ดีหน้าที่การงานเริ่มต้นที่เดือนละ 15,000 บาทหากมีลูกสัก2คนก็ลำบากอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเงินมันหายากเงินมันหา แล้วไม่พอใช้คนจึงต้องมีความ จำเป็นต้องมีความระมัดระวังในการที่จะใช้เงิน รู้จักวางแผนทางด้านการเงินเรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางด้านการเงินนะครับเพราะในระหว่างที่วัยทำงานนี้ไหนจะเลี้ยงดูตัวเอง นะครับเลี้ยงดูครอบครัว การศึกษาของลูกเลี้ยงดูคู่สมรสหนี้สินผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับเลี้ยงดูพ่อแม่สิ่งที่ไม่ควรลืมนะครับก็คือชีวิตหลังเกษียณ หากเราไม่ได้เตรียมเงินเอาไว้ตอนหลังเกษียณนะครับวันนั้นเราทำงานไม่ได้แล้วนะครับมันไม่มีทางเลือกมากนะครับ มันมาเองเลยหนึ่งหากไม่มีเงินนะครับต้องทำงานหนักต่อไปย้ำ หากไม่มีทรัพย์สินหากไม่มีเงินต้องทำงานหนักต่อไป สองพึ่งพาลูกหลานมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนครับว่าเขาจะเลี้ยงดูเราสามตามยถากรรม ไม่มีทางเลือกครับหากเราไม่มีการวางแผนเอาไว้หากเราไม่เตรียมเงินเอาไว้นะครับมี3ทางนั้นเท่านั้นเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ1ทำงานหนักต่อ2พึ่งพาผู้อื่น3ตามยถากรรม ผมมีความเชื่อนะครับว่าไม่มีใครต้องการแต่หากท่านไม่มีการวางแผนเอาไว้นะครับแน่นอนเลย ท่านไม่ต้องเลือกครับได้มาอย่างแน่ๆแล้วนะครับวิธีการ วางแผนที่จะอยู่ต่อในขณะที่รายได้ก็น้อยเลี้ยงดูคนในครอบครัวตอนนี้ก็แทบไม่พอแล้วจะทำอะไรได้บ้างล่ะนะครับยังไงยังไงคนก็ต้องแบ่งครับต้องเจียดครับต้องแบ่งออกมาเพื่อจะ เก็บไว้ให้กับตัวเองเมื่อเกษียณ น้อยก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ สมมติว่าคนอยากมี เงินเกษียณหรือเงินบำนาญเงินใช้จ่ายหลังเกษียณเดือนละ 1,000 บาท หลังจากอายุ 60 ไปถึงอายุ 85 เขาต้องมีเงินอยู่ที่ 300,000 บาท วิธีการคำนวณนะครับตั้ง 1,000 คูณ 12 คูณ 25 คำตอบก็คือ 300,000 ดังนั้น เขาต้องมีเงินเก็บตอนอายุ 60 300,000 บาทเขาจึงจะมีเงินใช้ เดือนละ 1,000 บาทไปถึงอายุ 85 ปี หากไม่เตรียมหากไม่เก็บ ทำงานหนักต่อครับ พึ่งพาลูกหลานครับตามยถากรรมครับ หากอยากมีใช้เดือนละ 1,000 ก็ต้องเก็บให้ได้ 300,000 อยากมีใช้เดือนละ 2,000 ต้องเก็บให้ได้ 600,000 อยากมีใช้เดือนละ 3,000 ต้องเก็บให้ได้ 900,000 นะครับ อายุน้อยย่อมได้เปรียบอย่าคิดว่าไม่จำเป็นยังไม่ถึงเวลาเข้าใจผิดนะครับ รายได้น้อยอยู่แล้วไปเก็บตอนอายุมากๆไม่มีกำลังหรอกครับมันเป็นไปไม่ได้เริ่มวันนี้เถอะครับ นั่นก็คือวิธีการเตรียมเงินใช้วิธีที่1เตรียมด้วยตัวท่านเองนะครับเพื่อให้เป็นบำนาญเดือนละ 1,000 วิธีที่2สร้างทรัพย์สินสร้างทรัพย์สินยังไงบางคนแบ่งเงินเดือนละ500เดือนละ 1,000 ไปซื้อ กองทุน รวม นะครับ บางคนไปซื้อกองทุนรวมบางคนก็ไปซื้อหุ้นออมเป็นต้น เก็บสะสมมากๆอาจจะไปซื้อในลงทุนในรูปแบบต่างๆซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับซื้อฉลากออมสิน ฝากธนาคารแล้วแต่ความถนัดครับ แล้วแต่ความถนัดตามความเหมาะสมนะฮะสะสมไปเรื่อยอย่างไรก็ต้องเก็บครับ500ก็ต้องเก็บ 1,000 ก็ต้องเก็บเพราะหากไม่เก็บชีวิตหลังเกษียณไม่มีทางเลือกเลย นะครับ ดีกว่าไหมครับวันนี้หากเราเก็บเงินนะครับหากเราเก็บเงิน ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็แล้วแต่เรามาลองดูนะครับวิธีการเก็บเงินที่การันตีว่าจะมีเงินใช้อย่างแน่นอนในรูปแบบของบำนาญหลังอายุ 60 ปีนั่นก็คือนะครับเก็บเงินในรูปแบบของกรมธรรม์ประกันชีวิตรูปแบบบำนาญ รูปแบบบำนาญของ FWD ประกันชีวิต สมมุติว่าวันนี้ น้องอายุ 25 ปีต้องการมีเงินที่ 300,000 บาทตอนอายุ นะครับ 60 ปีวันนี้คุณเริ่มเก็บเงินเดือนหนึ่ง714 บาท ต่อเนื่องทุกเดือนไปถึงอายุ 60 ปี วันนั้นคุณจะมีเงินอยู่ที่ 300,000 บาท นะครับหากเอาไปฝากธนาคารนะฮะหากนำเงินก้อนนี้ไปฝากธนาคารแน่นอนเลยนะครับว่าเมื่อท่านนำเงินไปฝากธนาคารแล้วระหว่างเดินทางของชีวิตในระยะเวลา 35 ปีนี้มนุษย์มีโอกาสพิการ มนุษย์มีโอกาสล้มหายตายจาก หากพิการในระหว่างปีที่ 5 ปีที่ 10ล่ะท่านจะไปไม่ถึงเป้าหมาย ท่านจะไม่มีบำนาญตามที่ท่านต้องการ แต่หากท่านเข้าโครงการนี้นะครับ เข้าโครงการนี้แล้วหากพิการทำงานไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเก็บต่อครับ บริษัท FWD รับผิดชอบแทน เมื่ออายุ 60 นะครับ เมื่อท่านอายุ 60 ปี ท่านจะรับบำนาญเดือนละ 1,000 บาท หรือปีละ 12,000 ไปถึงอายุ 64 ปี เมื่ออายุ 65 ไปถึงอายุ 74 ท่านรับบำนาญปีละ 18,000 หรือเดือนละ 1,500 บาท เดือนละ 1,500 บาท หรือปีละ 18,000 บาทต่อเนื่องนะครับ หลังจากปีที่อายุ 75 ไปถึงอายุ 85 นะครับ ท่านจะรับบำนาญอีกเดือนละ 2,000 หรือปีละ 2,400 บาท เห็นไหมครับว่ามีความแตกต่างอย่างไร หากท่านนำเงินไปฝากธนาคารนะครับ เมื่อท่านนำเงินไปฝากธนาคาร ท่านจะรับบำนาญเพียงเดือนละ 1,000 บาทถึงอายุ 85 แต่ถ้ากรณีท่านเลือกการเก็บในรูปแบบประกันบำนาญของ FWD ประกันชีวิตหลังจากปีที่อายุ 65 ถึง 74 ท่านได้เพิ่มปีเดือนละ 500 บาท เดือนละ 500 บาทนะครับ คือจาก 1,000 เป็น 1,500 นะครับ หลังจากปีที่อายุ 75 เป็นต้นไปถึง 85 ได้เพิ่มอีกเป็นปีละเดือนละ 2,000 บาท หรือปีละ 24,000 บาท เงินท่านโตเกือบเท่าตัวนะครับ หากมีวิธีการวางแผนการเงินเพื่อเกษียณอายุง่ายๆ ตัวเลขเบาๆ และการันตี ท่านแม้พิการท่านก็ได้ ล้มหายตายจากครอบครัวก็ได้เงินที่ท่านสะสมเอาไว้นะครับ และเงินท่านโตกว่าที่ท่านฝากธนาคาร แบบนี้ลดหย่อนภาษีได้ด้วย ท่านว่าน่าสนใจไหมครับ ลองปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตนะฮะ FWD ประกันชีวิตใกล้บ้านท่านนะครับ ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ